สวัสดีครับ วันนี้ก้าวทันโลกจะพาทุกท่านไปฟัง 30 ข้อคิดจากหนังสือ The Almanack of Naval Ravikant เป็นตัวเองให้เต็มที่เพราะคุณจะล้มเหลวในการเป็นคนอื่น 30 ข้อคิดนั้นมีอะไรกันบ้างไปฟังกันเลยนะครับ 1. ความมั่งคั่งไม่ใช่การมีเงินเดือนสูงแต่คือการมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต 2. ต้องสร้างระบบหาเงินที่ทำงานได้แม้แต่ตอนคุณหลับ 3. ทำตัวเองให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าและแตกต่าง 4. เรียนรู้เฉพาะทางเพราะสิ่งนี้แหละคือแต้มต่อที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ 5. อย่าขายเวลาเพื่อเงินจงขายผลลัพธ์และไอเดีย 6. ความล้มเหลวคือครูที่ดีที่สุดอย่ากลัวมัน 7. ใช้แรงให้ถูกจุดมากกว่าทำงานหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา 8. สร้างทักษะที่โลกต้องการแล้วโอกาสจะวิ่งเข้าหาคุณเอง 9. คิดแบบผู้ประกอบการแม้จะไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการจริงก็ตาม 10. หาจังหวะที่คนอื่นทำไม่ได้แล้วคุณทำได้นี่แหละคือกำไร 11. การลงทุนที่ดีที่สุดคือลงทุนในตัวเอง 12. ความมั่งคั่งที่แท้จริงต้องใช้เวลาในการสร้างไม่มีทางลัด 13. ใช้แต้มคูณทั้งด้านคนเงินและเทคโนโลยี 14. อย่าติดกับความสำเร็จของคนอื่นจงหานิยามความสำเร็จของตัวเอง 15. เมื่อคุณมีมูลค่าโลกจะจ่ายให้คุณเองโดยไม่ต้องวิ่งไล่ตาม 16. ความสุขคือทักษะฝึกได้เหมือนกล้ามเนื้อ 17. ฝึกสมาธิทุกวันเพื่อสังเกตความคิดไม่ใช่จมอยู่กับมัน 18. ความคิดเท่ากับแหล่งทุกข์ถ้ามองไม่ออกจะไม่มีวันสุข 19. เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิต 20. ความสุขไม่ใช่จุดหมายปลายทางแต่เป็นวิธีเดินทาง 21. ความสุขในใจคือเครื่องมือวัดความสุขที่แม่นยำที่สุด 22. หยุดเปรียบเทียบแล้วจะหยุดทุกข์ 23. ความพอใจในปัจจุบันคือสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ 24. ทุกอย่างชั่วคราวอย่ายึดติดจนเกินไป 25. ความตายคือสิ่งที่แน่นอนที่สุดจงใช้ชีวิตให้เบาสบายขึ้น 26. เลือกยอมรับหรือเปลี่ยนแปลงหรือปล่อยวาง 27. อย่าติดกับการเป็นคนดีเกินไปจนสูญเสียความเป็นตัวเอง 28 หาความหมายจากภายใน ไม่ใช่จากความเห็นของคนอื่น 29 การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคือความสุขชั้นสูง และ 30 คนที่รู้จักหยุดจะเข้าใจคำว่าพอมากกว่าคนที่วิ่งไม่หยุด และนี่คือ 30 ข้อที่ล้ำค่าที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ก้าวทันโลกก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ